สวัสดีครับวันนี้ Mongkol on tour ก็พามาที่วัดกลางบางพระนะครับผมมาไหว้หลวงพ่อสมหวัง อยู่ที่ นครปฐมนะครับ ด้านหน้าก็เป็นองค์พระต้องเดินเข้าไปด้านนี้นะครับ จอดรถตรงนี้แล้วก็เดินไปนี่นะฮะ มันไปตามทางนี่ครับผม เพื่อไปไหว้หลวงพ่อ
จะผ่อนให้กับเจ้าของที่เป็นงวดๆไปนะครับก็
วัดกลางบางพระนะครับผม หรือวัดหลวงพ่อสมหวังนั่นเอง
ท่านอธิษฐานสั่งลงไปในตู้นะครับเมื่อหลวงพ่อมีการใช้หนี้นะครับมาร่วมบุญที่นี่ได้
ก็เป็นเดินที่เดินไปยังองค์พระ ด้านนี้ก็จะเป็นจุดทำบุญต่างๆครับตรงหน้าก็คือทำบุญ ประจำพระประจำวันเกิดนะ ต่อมาก็ไหว้พระธาตุประจำปีเกิดเสริมสิริมงคลนะครับผม แต่ละพระธาตุก็จะมีสถานที่บอกไว้นะแต่ละปีครับผม อันนี้ก็เป็นเจ้าถิ่น มีครบทั้ง12ปีเกิดนะครับ ด้านหน้าก็จะบอกไว้ว่า ปีไหนไปไหว้พระที่ไหนไหว้พระธาตุที่ไหนนะครับ ครบทั้ง12ปีนะครับผม ด้านนี้ก็จัดไว้ให้ถ่ายรูปนะ ขอให้สมหวัง2564ครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อนะ ตรงนี้ก็เป็น องค์หลวงพ่ออีกด้านหนึ่งนะ อยู่หลังมณฑป หลวงพ่อก็อยู่ด้านโน้นเลยครับหลวงพ่อสมหวังองค์ใหญ่ นี่ก็เป็นด้านหน้าวัดนะครับ ด้านหน้าทางเข้าที่ไปไหว้หลวงพ่อ ผู้คนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับวันเสาร์นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับแดดร้อนนะ นี่ก็เป็น ห้องใหญ่ เขาเขียนว่าร่วมบุญปล่อยป่า มันก็เป็น ที่บริการจุด รับดอกไม้ธูปเทียน ทำบุญอะไรอยู่ด้านโน้นนะครับ คนค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่ก็เป็นจุด ถวายสังฆทานนะครับ เดินต่อมาด้านนี้ก็มี พระแม่ธรณีนะครับผม ตรงนี้ก็เป็น มณฑปมหาเจดีย์พระเกศจุฬามณีนะครับ อยู่ด้านใน
นายเด่นพระธรรมพร้อมครอบครัว2 ตารางวา200
ก็มีเจดีย์อยู่ด้านในนะครับ
ได้รับวัตถุ
ถ้าเป็นอีกด้านหนึ่งก็เป็น
ขออนุโมทนา
พระสังกัจจายองค์ใหญ่
เป็นสิริ
แล้วก็บัว
100 สาธุ
ตรงนี้ก็มีป้ายของพระครูสุนทรวุฒิคุณหลวงพ่อพุธ ด้านนู้นก็เป็น ตะเคียนนะ ที่เห็นนะครับผม
ชื่อนามสกุลนะครับ
สำหรับที่วัดนี้ก็ รับดอกไม้ธูปเทียน ก็ขึ้นไปขอพรด้านบนนะครับผม เสร็จแล้วเขาก็บอกให้ลงมารับพรตรงนี้นะครับ จุดรับพร ทางด้านล่างนี้แหละครับผม ถ้ามาที่แรกต้องขึ้นไปไหว้ตรงนู้นก่อนครับ นี่ก็มาเป็นครั้งที่สองนะครั้งแรกก็มาปี62ปีนี้ก็ปี64นะครับ คนก็เยอะอยู่นะครับผม หลวงพ่อสมหวังก็องค์ใหญ่ด้านโน้นเลย นี่เป็นหน้าบริเวณที่ไหว้พระ ก็มีดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ปิดทองครับ ข้างบนนี้ก็ทำเต็นท์ไว้ เพราะว่าร้อนมาก วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 18 กันยายนครับ 2564 นะครับผม นี่เป็นองค์หลวงพ่อสมหวังนะครับ ที่องค์ใหญ่ที่เรามองเห็นไกลๆวันนี้ก็มาไหว้พระที่วัดกลางบางพระ ตรงนี้เป็นพระประจำวันเกิด ด้านนี้ก็เป็นหน้าองค์พระหน้าหลวงพ่อนะ ที่คนเขามา ไหว้แล้วก็ขอพรกันตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นด้านล่าง ก็มีพุทธศาสนิกชนมาทำบุญ ขอพรกัน ค่อนข้างเยอะนะครับผม ในวันเสาร์ นี่ก็เป็นบริเวณวัด ตอนนี้เราก็ ไหว้พระทำบุญกันเรียบร้อยแล้วปิดทองนะลงไปข้างล่างครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปการมาไหว้หลวงพ่อสมหวังที่วัดกลางบางพระนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Mongkol on tour ด้วยนะครับขอบคุณครับ